สวัสดีค่ะ วันนี้ซีซีมาที่ไหนคะ วัดอะไรคะ วัดแสนสุขใช่ไหม ตอนนี้มาดูอะไรไป โอ้โห ซีซีจะมารีวิววัดแสนสุข มาเลยค่ะ
คุณตาไหว้มาตรงนี้เหรอคะ
ตอนนี้เราอยู่ในเขตสวรรค์นะคะ ก็มีจอมเทพเยอะแยะเลยค่ะ มาเลยค่ะ ไปวันนี้ซีซีพาใครมาด้วยคะ มีน้องชื่ออะไรคะ
น้องเป็นหนูจ้า
อ๋อน้องนิวตันมาด้วย ไป เดินไป พาน้องไป ให้น้องหวัดดี สวัสดีจอมเทพด้วยนะ
ไหว้จอมเทพหรือยังคะ
บอกน้องสวัสดี โอ้โห น้องกำลังไหว้จอมเทพอยู่นะฮะบายซีซีเดินพาไปดูสวรรค์ต่อ เป็นไง สวรรค์เป็นไงบ้าง ฮะ สวยไหม ไม่สวยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า สวรรค์ไม่สวย
สวรรค์กับนรกอันไหนดีกว่ากันนะ
เขามีเทพเจ้าเยอะแยะเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นเทพเจ้าจีนนะครับ
อันนี้คือเทพเจ้า
ใช่เขามีสัตว์เลี้ยงด้วยเห็นไหม เล่นกับสิงโต มีสิงโตเป็นสัตว์เลี้ยง ซีซีบอกน้องด้วยนะ บอกนิวตันด้วย ไปครับ ซีซีจะพาไปดูดินแดนนรกนะครับ
พร้อมไหมคะ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
อยู่ทางไหนคะ
ไป เราไปดูกันนะครับ
เขาแก้ผ้าใช่ไหม ว้าวนี่คือ ท่านพญามัจจุราชนะคะ
นี่ ท่านพญามัจจุราชนะคะ
ยกมือไหว้หรือยัง
เนี่ยท่านสองคนนี้ก็จะดูว่าใครทำกรรมดีกรรมชั่วยังไง เนี่ย ตอนว่าตายไปอ่ะ ใครทำถ้าทำกรรมดีไว้มากก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ ถ้าใครทำกรรมชั่วเยอะก็ต้องมาอยู่ในนรกนะ ซีอยากอยู่ไหน ดูนรกน่ากลัวไหม ดูดิ เนี่ย
มีหัวเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ อยู่ตัวเท้าเปรตสิ
ดูดิ เท้าใหญ่ไหม
ใหญ่กว่าเท้าแม่อีกนะ
อุ้ย ไปเดินไปหาแม่เร็ว ให้นิวตันดูด้วยนะบอกนิวตันด้วยห้ามเถียงพ่อแม่ห้ามเถียงพี่ซีนะ
อ๋ออันนี้คนที่ทำลายสัตว์ลีกินเหล้านี่จะกลายเป็นหัวอะไรคะ
ตัวอะไร
เปรตบัว โอ้
อ่า
ท่านดูนะเป็นเปรตบัวดูอันนี้เขาเป็นอะไร จับสัตว์น้ำคนที่ชอบจับปลาจับกุ้งจับสัตว์ที่อยู่ในน้ำเหมือนที่สัตว์ที่ซีไปดูมาวันเนี้ย
อ่า
เปรตปลาอ๋อเขามีเปรตแบบ
หลายชนิด
สัตว์ด้วยโอ้
อุ้ย
คุณดูนี่คือเปรตอะไรคะนี่คือเปรตอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเปรตอะไร เปรตเสือคนที่ลืมบุญคุณของผู้มีพระคุณของตัวเองจะกลายเป็นเปรตเสือโห
อืม โอ้ย ไป
ที่มีเปรตแค่นี้
มีหลายเปรตเลยดู
มีหลายเปรต อันนี้เป็นคนที่แข่งแย่งตำแหน่งอำนาจหน้าที่การงานจะให้กลายเป็นเปรตเต่า
โอ้โห
โอ้ยเต่าก็เป็นเปรตได้เห็นไหม นี่มาดู บุคคลที่ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่น
อือหือ
เป็นเปรตอะไรคะชี้ดูซิเปรตอะไร เปรตอะไรคะ
เขาทรมานนะเป็นเปรตเนี่ย
เปรตกระต่าย
โอ้โห
โอ
ตรงนี้ก็คือว่าเป็นเปรตสารพัดเปรตเลยนะ
้อันนี้ เนี่ยคนที่ชอบแหย่ให้ผู้อื่นทะเลาะกันนี่เป็นเปรตกาบๆเนี่ยมาเปรตอะไรคะ คนที่ชอบแกล้งเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนทะเลาะกันอ่ะเป็นเปรตอะไรเปรตกาบๆเป็นเปรตเป็ดใช่ไหม
อุ้ย โอ้โห
อ่านดูต่อ อันนี้เป็นบุคคลที่รับจ้างวางเพลิงนี่
โอ้โห
ชอบจุดไฟเล่นเนี่ยแล้วก็เล่นปลั๊กไฟเนี่ยเห็นไหมเป็นเปรตพญานาคเลยนะ
อืม โอ้ย
อันนี้ บุคคลผู้เป็นนักบวชทำทุจริตต่อหน้าที่เป็นเปรตอะไรคะ เปรตคางคก
อุ้ย
โอ้ไปดูต่อ
น่ากลัวจังเลย
เปรตอะไรอีกนะนี่เปรตอะไรนะตัวอะไรคะ เปรตงูหรือเปล่า ชอบโกหกผู้อื่นชอบหลอกลวงผู้อื่น เป็นเปรตงูอ่านสิ
นี่ไปดูดิ
โดนหอกทิ่มไปเดินดูกันว่าทำไมถึงโดนแบบนี้นะ
ดู อุ้ยโดนมีดฟัน
อ๋อ โดนเป็นเปรตเปรตแล้วต้องมาทำแบบนี้อีกเหรอ
อุ้ย
โอ้โห
ดูสิ
ไปเราไปดูกันนะ
เขาเอาไม้แหลมแทงเข้าไปในปากเลยนะ
เจ็บมากๆเลย
เนี่ยพี่เขามาทำให้เราดูนะว่าเราจะทำบาปนะ
ไปเดินต่อไปค่ะ
เขาบอกบุคคลที่ทำผิดศีลห้านะพวกที่ชอบฆ่าสัตว์
อ๋ออันนี้คือฆ่าสัตว์
ตัดชีวิตจิตใจไร้เมตตา ได้รับผลกรรมชั่วในนรกนะ
ใช่
เนี่ยใครเหยียบหอยทากอ่ะจะเหยียบอีกไหม ไม่เหยียบแล้วนะไม่ฆ่าสัตว์อีกแล้วนะ
ไม่ตบยุงไม่ฆ่าแมลงวันไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลยเป็นเปรตเสร็จแล้วต้องมาโดนทรมานอีกนะเนี่ย
เนี่ยพี่เอาร้องไห้เลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยน้ำตาไหลเลยไปดูต่อ
แล้วค่ะอันที่สอง อันนี้อะไรเนี่ยโดนหอกทิ่ม
โอ้น่าจะ ประพฤติผิดในกามหรือเปล่านะ
ก็ทำบาป
ไม่ใช่ข้อสอบ
แม่คนที่ชอบทำอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มาดูกัน ผิดศีลห้าลักขโมยฉ้อโกงนะ
อ๋อนี่คนที่ขโมย
นี่คนที่ไปหยิบตังไปหยิบของคนอื่นเขา ก็โดนหอกแทงเลื่อยฟันเลย อุ้ยมีกรงจักรปักหัวด้วยครับตัวนี้เห็นไหม
นี่โดนมีดเหมือนมีดอ่ะ
โอ้ยพี่เขาทรมาน
ตัดคอ
นี่ดูนี่
ไม่ได้น่ากลัวเวอร์
คนที่ทำแท้งครับก็จะโดน เขาเรียกอะไรนายนิตยบาลเหรอ
เอาอะไรสักกระเบือเหรอ
เข้าไปกระทุ้งในท้องครับ จนเจ็บตายเลยนะ
ห้ามนะห้ามทำแท้งทำแท้งก็คือว่าไม่ให้เด็กเกิดออกมาตอนที่มีเบบี้ในท้องแล้วก็ไม่ได้เกิด
นี่ นี่ คนที่ด่าสามีนะ
อ๋ อ
ถ้าสามีทำดีแล้วด่าจะเป็นแบบนี้
ไม่มีแบบด่าเมียมั้งเหรอ
<laughs> ดูไม่ยุติธรรมเนี่ย
ฮะ ทำไมไม่มีแบบด่าเมียมั้งอ่ะดูสิ
<laughs> โอ
ส้ม
้ยเอาเท้าเหยียบปากเลยพารุสวาทด่าว่าทั้งที่สามีดีดังบิดานะระวัง
อ๋อถ้าสามีดีถ้าสามีไม่ดีก็ด่าได้
สามีดี
อ่ะโดนต่อไป
<laughs> ไป
อุ้ยนี่ไงที่ซีดูว่าเขามีหมาไล่กัด
ดู อุ้ยเนี่ย อันนี้ครับผิดศีลห้าครับ
45คือ
ผิดประเวณีเป็น้ชู้กับผัวเมียชาวบ้านคนอื่นนะดูนี่
เป็นชู
ปีนต้นเหมือนทุเรียนเลยเห็นไหมเขาเรียกว่าต้นงิ้วนะ โอ้ย
จะโดนมีดจิ้ม
ถ้าไม่ปีนหมาก็จะกัดด้วย เอาไงซีซีรีวิวไหม ให้น้องดูยังบอกน้องยัง
พี่ถ่ายรูปกัน
อะไรนะ
พี่น้อย
ผีร้อนผีร้อนผีร้อนแล้วนะ
พวกเด็กเลี้ยงแกะนะครับ
คือการพูดโกหก
นี่เขาก็จะเอามีดมาแทงที่ปากเลย
อย่างเช่นบอกว่าเอ๊ะ ทำน้ำหกหรือเปล่าเปล่าเปล่าทำ
พวกโกหกนะ
ใช่แต่ซีซีไม่เคยโกหกเลยซีซีบอกแม่หนูทำน้ำหกซีซีวิ่งมาบอกแม่ก่อนนะคะเลย
โอ้ย
แม่หนูฉี่แล้ว
เนี่ยพี่เขาทรมานนะพี่เขามาทำให้ดูนะว่ามันทรมานแค่ไหนนะ
โดนลาวาโดนลาวาเลือดนู่นรู้เปล่าว่าลาวาอยู่ไหน โดนลาวากรอบปาก
นี่คนกินเหล้า มาดู คนกินเหล้ากัน
เนี่ยเขาโดนเอาลาวากรอบปากลาวาร้อนๆ
เขาทรมานมากเลยนะ เนี่ย
กินเหล้าอ่ะ
คนที่กินเหล้าเนี่ย เขาก็จะเอาให้น้ำร้อนๆมาลวกคอนะ โหอันนี้อะไรอ่ะ
กินยาฆ่าลูก
โอ้ ทรมานมากเลยนะ อันนี้มีพระท่านมาโปรดนะก็จะได้บุญ ในนรก โอ้
คนขโมยของโดนตัด
เนี่ย เนี่ยโดนตัดมือด้วยใครขโมยของ
มือขาดเลย
เห็นไหม เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่เลย
เนี่ยหยิบของโดยที่ไม่บอกอ่ะ
ข้าวก็ไม่มีให้กินด้วย ไม่มีอะไรเลย ถ้าอยากกินข้าวต้องทำบุญนะต้องใส่บาตรเนี่ยพวกเนี่ยปากเท่ารูเข็มเนี่ย
ปาก ถ้ารูเข็มอันนี้เป็นเปรตแล้วใช่ไหม
มือใหญ่ใบลานเนี่ย เห็นไหม
หันหลังให้พระละโลก
ตีไหมอ่ะตีไหม
ไม่ตีกูไม่ตีแล้ว
ตีไหม ตีอีกเปล่าไม่ตีนะดูนะน่ากลัวไหม ไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆไหม
ดูได้แต่ไม่ไปหรอก
มาดิ
ปากเขาเล็กกินข้าวไม่ได้เห็นไหมปากเขาเล็ก
ดูเห็นไหม พี่เขาทรมานเนี่ยข้าวก็กินไม่ได้เพราะพ่อแม่เนี่ยเขาหาข้าวหาน้ำให้หนูกิน
อืม
เนี่ยถ้าหนูว่าพ่อแม่เนี่ยปากเข้ารูเข็มกินข้าวไม่ได้เลยนะ เตะตีพ่อแม่เนี่ยมือก็ใหญ่ใบลานยกไม่ขึ้นด้วยเห็นไหมเนี่ยนายนิยบาลเขาสอนอยู่บอกว่าเนี่ยคุณไปเตะตีพ่อแม่มานะคุณถึงเป็นแบบเนี้ย
นี่โดนอะไร
เนี่ยมาเดินมา เห็นไหมแล้วเปรตเขาก็ทรมานมากเลย
อันนี้คือเปรตเหรอ
ไม่รู้ดิน่าใช่มั้ง เขาก็จะขอส่วนบุญเนี่ย ก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตานะก่อนนอนบอกขอให้ได้บุญนะคะคนที่เป็นทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ ผู้ที่มีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะไปเกิดภพภูมิที่ดีนะ รู้ไหมจะสวดมนต์ไหม
สวดมนต์โอเค
สวดมนต์นะ ไป
ไปค่ะ
อันนี้
มาให้สเนลหอยทาก
อันนั้น